ผู้หญิงรัสเซียสั่งชายไทยให้ออกไปทันที เกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้น ความลับใต้เตียงที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องจริงที่จะทำให้คุณขนลุกและอยากรู้จนถึงวินาทีสุดท้าย หญิงรัสเซียนั่งอยู่บนเตียงในห้องพักโรงแรมหรู แสงไฟสลัวจากโคมไฟข้างหัวเตียงส่องผ่านผ้าม่านหนา กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นเหล้ารสแรงจากแก้วบนโต๊ะ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองรัว มือสั่นเล็กน้อยขณะกดโทรศัพท์ในมือ ชายไทยยืนพิงประตู ร่างสูงใหญ่ในเสื้อเชิ้ตสีขาว ยับยับ สายตาเย็นชาแต่แฝงความกังวล เสียงลมหายใจของเขาหนักและสั้น เงาของเขาทอดยาวบนพื้นพรมสีแดงเข้ม หญิงรัสเซียลุกขึ้น เธอชี้ไปที่ประตูด้วยนิ้วที่สั่นระริก เสียงของเธอแข็งกระด้างและสั่นพร่า ออกไปเดี๋ยวนี้ เธอกล่าวช้าๆชัดทุกถ้อยคำ ชายไทยก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ในดวงตาของเขาปรากฏประกายโกรธ แต่ริมฝีปากกลับเงียบงัน เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด ห้องทั้งห้องเหมือนแคบลงจนหายใจติดขัด หญิงรัสเซียหันไปมองโต๊ะไม้ข้างเตียง บนโต๊ะมีกล่องเล็กๆเปิดอยู่ ภายในมีแหวนเงินเก่าๆ และกระดาษพับหลายแผ่น เธอหยิบกระดาษขึ้นมา ตัวอักษรไทยเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง เธออ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในเนื้อหามีชื่อของเธอ และแผนการบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้ มือของเธอเริ่มสั่นแรงกว่าเดิม ดวงตาเบิกกว้างเหมือนพบภาพฝันร้าย เสียงฝนภายนอกกระทบกระจกอย่างต่อเนื่อง กลิ่นดินเปียกจากหน้าต่างที่เปิดแง้มเข้ามา สายฟ้าแลบสว่างวาบภายในห้อง แสงนั้นสะท้อนในแววตาของชายไทย ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเธอเอง หญิงรัสเซียก้าวถอยหลัง เธอกำกระดาษในมือจนยับ น้ำตาเอ่อเต็มขอบตาแต่ไม่ไหล เธอสูดลมหายใจลึกพยายามตั้งสติ และมองเขาราวกับเห็นคนแปลกหน้า ชายไทยยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่เสียงของเธอดังก้องตัดขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว เธอพูดด้วยเสียงต่ำและเย็นจัด ลมหายใจของทั้งคู่ปะทะกันกลางอากาศ ชายไทยนิ่งงัน เงียบเหมือนรูปปั้น สายตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหว เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง มือแตะลูกบิดประตูอย่างลังเล หญิงรัสเซียก้าวเข้าใกล้ เธอหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากฝันร้าย ร่างกายของเธอสั่นไปทั้งตัว แสงไฟสลัวทำให้เธอดูเหมือนเงา ในใจของเธอเต็มไปด้วยภาพที่ไม่อยากเชื่อ เสียงประตูดังเบาๆขณะถูกผลักเปิด ลมเย็นจากโถงทางเดินพัดเข้ามาทำให้ผ้าม่านปลิวไหว กลิ่นน้ำหอมจางหายไปแทบหมด เหลือเพียงกลิ่นฝนและความตึงเครียดในอากาศ ชายไทยยืนชะงักตรงขอบประตู สายตาของเขากวาดมองหญิงรัสเซียอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความลังเลและโกรธเกรี้ยว กล้ามเนื้อที่คอของเขาตึงแน่น ลมหายใจดังขึ้นราวกับสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม หญิงรัสเซียยกกระดาษขึ้นสูง เธอสั่นเอกสารต่อหน้าต่อตาเขา เสียงกระดาษกรอบแกรบดังในความเงียบ แสงไฟจากโถงนอกห้องลอดเข้ามา สะท้อนตัวอักษรไทยบนหน้ากระดาษอย่างชัดเจน ดวงตาของชายไทยเบิกกว้างขึ้น เหมือนคนเพิ่งถูกเปิดโปงความลับที่ซ่อนไว้ เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวแทนที่จะออกไป มือเหยียดออกเหมือนจะคว้าเอกสาร เสียงเท้าของเขากระทบพรมดังตุบหนัก หญิงรัสเซียถอยหลังชนกำแพง ผิวเย็นของกำแพงทำให้เธอสะดุ้ง หัวใจของเธอเต้นถี่จนแทบกลืนลมหายใจ กลิ่นฝุ่นเก่าจากผนังและน้ำหอมบนเขาผสมกัน เกิดเป็นกลิ่นแปลกๆที่ทำให้เธอคลื่นไส้ชายไทยยืนนิ่งเพียงตึดใจ แล้วเขาก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เงาของเขากลืนร่างของเธอไว้ เสียงฝนด้านนอกดังราวกับฟ้าร้องขู่ แสงฟ้าแลบอีกครั้งทำให้ใบหน้าของเขาขาวซีด หญิงรัสเซียยกมือขึ้นกันตัวเอง เสียงของเธอสั่นแต่แฝงความแข็งกร้าว อย่าเข้ามาอีก เธอตะโกนใส่เขา เสียงสะท้อนกระแทกกำแพงเหมือนคลื่น ชายไทยชะงักอีกครั้ง มือของเขาหยุดกลางอากาศ แววตาที่เคยโกรธเกรี้ยวกลายเป็นเย็นชา เขาหันไปมองกระเป๋าของตัวเองที่อยู่บนพื้น แล้วหันกลับมามองเธออย่างนิ่งงัน หญิงรัสเซียมองชายตรงหน้า เธอเห็นหยดเหงื่อไหลลงขมับของเขา เธอเห็นมือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่น เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหูจนท่วมทุกเสียง ร่างกายของเธอแข็งเหมือนหิน ชายไทยค่อยๆถอยหลัง ดวงตาของเขาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว มือหมุนลูกบิดประตูอย่างเชื่องช้า เสียงประตูดังเกียดเบาๆในความเงียบ อากาศในห้องหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก หญิงรัสเซียกำกระดาษแน่นในมือ เธอรู้ว่าทุกตัวอักษรบนกระดาษคือร่องรอยความจริง ความจริงที่เปลี่ยนทุกอย่างระหว่างเธอกับเขา เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ดวงตาจ้องไปที่เขาเหมือนจะทิ่มทะลุ ชายไทยหยุดเท้าตรงประตู แสงจากโถงนอกห้องตัดกับเงาร่างของเขา เสียงลมหนาวพัดเข้ามาอีกครั้ง ทำให้ผิวหนังของเธอขนลุก และเสียงหัวใจของเขาเองเริ่มดังระชายไทยยืนอยู่ครึ่งหนึ่งในห้องครึ่งหนึ่งนอกประตู ร่างของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามกดบางสิ่งไว้ในใจ สายตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในตาของหญิงรัสเซีย ความเงียบในห้องเหมือนแรงกดมหาศาล ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธเกรี้ยว หญิงรัสเซียยื่นกระดาษออกไปข้างหน้า เสียงของเธอหนักและนิ่งแต่สั่นเล็กน้อย นี่คือหลักฐาน เธอกล่าวทีละคำ มือของเธอเริ่มเจ็บจากแรงกำกระดาษแน่น สายฟ้าแลบอีกครั้ง แสงนั้นทำให้ใบหน้าของชายไทยดูบิดเบี้ยว เหงื่อไหลตามข้างแก้มลงบนเสื้อเชิ้ตสีขาว เขากัดฟันแน่นจนกรามเป็นสัน เสียงลมหายใจของเขาแหลมเหมือนเสียงลมผ่านช่องแคบ หญิงรัสเซียถอยหลังไปใกล้หน้าต่าง เธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดเข้ามากระทบหลัง กลิ่นฝนเปียก ผสมกับกลิ่นโลหะจากราวหน้าต่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา มืออีกข้างจับผ้าม่านไว้แน่น จนข้อนิ้วขาว ชายไทยก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวอีกครั้ง เสียงเท้าของเขาทำให้พื้นพรมยุบลงเล็กน้อย แววตาของเขาเปลี่ยนจากลังเลเป็นแข็งกร้าว มือข้างหนึ่งกำหมัด อีกข้างเหยียดออกเหมือนจะดึงบางสิ่งกลับคืน หญิงรัสเซียเผลอปล่อยเสียงหอบ ลมหายใจของเธอสั้นและถี่ กลิ่นน้ำหอมของตัวเองกลับเหม็นฉุนราวกับกลิ่นพิษ เธอขยับถอยไปอีก ส้นเท้ากระแทกกับขอบหน้าต่างจนเจ็บ เสียงฟ้าร้องคำรามไกลๆ กระจกสั่นเบาๆตามแรงลม ในหัวของเธอภาพความทรงจำเมื่อคืนแล่นกลับมา ทุกสัมผัสทุกคำพูด ทุกแววตา เหมือนภาพยนตร์สั้นๆที่บิดเบี้ยวและดำมืด ชายไทยเกื้อมมือออกมา ปลายนิ้วของเขาเกือบแตะกระดาษ ดวงตาของเขาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนหลายวัน กล้ามเนื้อที่คอเต้นตุบๆจากแรงชีพจร ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากจะพูดแต่ไม่มีเสียง หญิงรัสเซียยกกระดาษขึ้นสูงกว่าเดิม เธอพูดเสียงดังและชัดเจน ฉันรู้ว่าคุณทำอะไรไว้ เธอมองตรงไปที่เขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงที่ตัดไม่ขาด ชายไทยหยุดชะงัก ร่างแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงลมหายใจแผ่วลงแต่ดวงตายังจ้องเธอ ฝ่ามือค่อยๆคลายออกช้าๆ และเงียบราวกับกำลังนับถอยหลังในใจ หญิงรัสเซียก้าวเข้าหนึ่งก้าว ผมสีทองของเธอปลิวตามลมจากหน้าต่าง ในมือยังคงจับกระดาษแน่น เธอก้มศีรษะเล็กน้อย สายตาไม่ละไปจากชายไทยแม้แต่วินาทีเดียว ชายไทยเอียงศีรษะเล็กน้อย ดวงตาแสดงความโกรธปนกลัว เขาหายใจเข้าลึกจนหน้าอกขยาย มืออีกข้างแตะกรอบประตู ร่างของเขาเหมือนสัตว์ที่กำลังจะตัดสินใจก้าวกระโจนหรือหนี ชายไทยยืนนิ่งในเงามืดของประตู ดวงตาไม่กระพริบเหมือนจับจ้องเหยื่อ แสงไฟสลัวสะท้อนประกายในตาให้ดูดุดัน ลมหายใจของเขากระแทกออกมาเป็นจังหวะสั้น ในห้องมีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจเต้น หญิงรัสเซียขยับตัวเล็กน้อย เธอจับกระดาษไว้ แน่น จนมุมฉีก นิ้วมือสั่นแต่ยังยืนตรงไม่ถอย กลิ่นเหงื่อเย็นๆจากฝ่ามือผสมกับกลิ่นฝน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าและหนัก ชายไทยขยับเท้าเข้ามาอีกครึ่งก้าว เสียงพรมยุบลงเหมือนเป็นสัญญาณเตือน เขาเอื้อมมือมาใกล้หน้าเธอ สายตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน มือที่กำหมัดค่อยๆคลายออก หญิงรัสเซียหันมองหน้าต่างด้านหลัง กระจกสะท้อนภาพเธอกับเขายืนประชันกัน ฟ้าแลบอีกครั้งทำให้ภาพนั้นแตกวาบ ในอกเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังปะทุ ความเย็นซ่านไปทั่วสันหลัง ชายไทยสูดลมหายใจลึก กล้ามเนื้อแขนเกร็งจนเส้นเลือดนูน ริมฝีปากเขาเผยอขึ้นเล็กน้อย เสียงแรกที่หลุดออกมาเป็นเสียงต่ำแหบ แต่ก็ยังไม่เป็นคำพูด หญิงรัสเซียยื่นกระดาษเข้าไปใกล้เขามากขึ้น ดวงตาของเธอเป็นประกายแข็งกร้าว นี่คือเรื่องจริง เธอเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ เสียงของเธอสั่นแต่ยังคงแรง ชายไทยสะดุ้งเล็กน้อย มือของเขาหยุดค้างกลางอากาศ ดวงตาเขาเริ่มกลอกไปมา เหมือนคนหาทางออกที่ไม่มีอยู่จริง ในคอของเขามีเสียงกลืนน้ำลายดังแผ่ว หญิงรัสเซียก้าวเข้าหาอีกหนึ่งก้าว ปลายผมของเธอสัมผัสปลายนิ้วของเขา เธอได้กลิ่นแทวคอแรงจากลมหายใจของเขา เธอรับรู้ถึงความร้อนจากร่างกายเขาแผ่ซ่าน แต่ในใจเธอกลับเย็นจนแทบไร้ความรู้สึก ชายไทยค่อยๆเอามือออกห่าง เขาหันหน้าเล็กน้อยมองไปทางประตู มืออีกข้างยังจับกรอบประตูแน่น ไหล่ของเขากระตุกน้อยๆเหมือนคนสู้กับตัวเอง สายตายังไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว หญิงรัสเซียยืนนิ่ง เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ขาดห้วงของเขา รู้สึกถึงแรงตึงเครียดที่กดทับอากาศ เสียงหัวใจของเธอเต้นเหมือนกลองรัว เธอเตรียมพร้อมกับทุกการเคลื่อนไหวที่จะตามมา ชายไทยยกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง เขาหลับตาแน่นเหมือนพยายามกดภาพบางอย่างออกไป ไหล่ของเขาสั่นแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนผนังสั่นสะเทือน แล้วเขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมกับแววตาที่เปลี่ยนไป ชายไทยลืมตาขึ้น ในดวงตาเต็มไปด้วยแสงแข็งกระด้างและสั่นไหว แสงไฟสลัวสะท้อนให้เห็นเหงื่อบนหน้าผาก ลมหายใจของเขาหนักและยาวขึ้น ในอกเหมือนมีเสียงคำรามที่ไม่อาจปลดปล่อย หญิงรัสเซียขยับถอยเล็กน้อย ฝ่ามือที่จับกระดาษเริ่มเปียกเหงื่อ เธอได้ยินเสียงเลือดไหลเวียนในหูดังสู้ ร่างกายของเธอเหมือนแข็งค้าง แต่สายตายังจับจ้องเขาอย่างไม่ยอมแพ้ ชายไทยขยับปาก เสียงแรกที่ออกมาเป็นเสียงหอบลึก จากนั้นจึงกลายเป็นเสียงหัวเราะต่ำๆที่ไม่เหมือนเสียงคน หัวเราะนั้นดังสะท้อนผนังจนห้องแคบลง แสงฟ้าผ่าจากภายนอกทำให้ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวราวปีศาจ หญิงรัสเซียรู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง อากาศในห้องหนาวเย็นลงทันที กลิ่นฝนกลิ่นเหล็ก กลิ่นน้ำหอม ทุกอย่างปนกันจนกลายเป็นกลิ่นแปลกประหลาด เธอกัดริมฝีปากตัวเองจนรู้สึกถึงรสเลือดจางๆ ชายไทยหยุดหัวเราะ เขาก้มหน้าลงเล็กน้อย ลมหายใจยังแรงเหมือนเดิม นิ้วมือเริ่มขยับช้าๆเหมือนคนเตรียมตัดสินใจ กล้ามเนื้อที่แขนสั่นเป็นจังหวะ หญิงรัสเซียมองประตูที่เปิดค้าง แสงจากโถงนอกห้องยังคงส่องเข้ามา เธอรู้ว่ามันคือทางเดียวที่จะหนี แต่ขาเธอเหมือนถูกตรึง และหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายไทยเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนรอยยิ้มที่ไม่มีความสุข ดวงตาของเขาสว่างวาบเมื่อสบตาเธอ เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวใหญ่ ฝ่าเท้ากระแทกพรมเสียงดังจนสะเทือน หญิงรัสเซียเผลอสูดลมหายใจแรง กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงจนสั่น กระดาษในมือเริ่มขาดออกทีละมุม เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้นด้านนอก กลิ่นฝุ่นเปียกชื้นจากหน้าต่างลอยเข้ามาจนจมูกชา ชายไทยยื่นมือออกไป มือของเขาใหญ่และแข็งเหมือนคีม ปลายนิ้วเกือบสัมผัสมือของเธอ ลมหายใจของทั้งคู่ปะทะกันกลางอากาศ ในดวงตาของเขาเหมือนมีบางอย่างรอจะพุ่งออกมา หญิงรัสเซียยกกระดาษขึ้นบังตัวเอง เธอสูดลมหายใจลึกเหมือนจะตะโกน เสียงในห้องเงียบลงจนได้ยินเสียงเลือดในหู แสงฟ้าผ่าอีกครั้งจนห้องสว่างวาบ ร่างทั้งสองหยุดนิ่งราวกับรูปสลักในภาพฝันร้าย ชายไทยยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเธอ แสงฟ้าแลบทำให้ดวงตาของเขาเป็นประกายเหมือนโลหะ ลมหายใจแรงของเขากระแทกหน้าเธอเป็นระยะ เสียงฝนกระหน่ำบนกระจกดังเหมือนกลอง อากาศในห้องหนักจนเหมือนจะกดร่างทั้งสองให้จมลง หญิงรัสเซียจ้องตาเขา เธอเห็นแววตาที่เคยเป็นมนุษย์กลับแข็งกระด้างเหมือนหิน กล้ามเนื้อที่กรามเขากระตุกเป็นจังหวะ กลิ่นแอลกอฮอล์จากลมหายใจเขาผสมกับกลิ่นโลหะจากบาดแผลเล็กๆบนมือ เธอเริ่มรู้สึกคลื่นไส้จนท้องบิด ชายไทยขยับมืออีกครั้ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ยังคงเหยียดไปข้างหน้า ปลายนิ้วอยู่ห่างจากกระดาษไม่กี่เซนติเมตร ในดวงตาของเขามีทั้งความโกรธความเสียใจ และความลับที่ยังปิดบัง เสียงลมหายใจดังเหมือนลมพายุพัดผ่านช่องแคบ หญิงรัสเซียยกมืออีกข้างขึ้นกัน ผิวของเธอเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหายใจสั้นๆเหมือนคนจมน้ำ กลิ่นฝนกลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำหอมทำให้เธอแทบขาดอากาศ ชายไทยหยุดมือกลางอากาศ ริมฝีปากเขาสั่นเหมือนอยากพูดแต่ไม่มีเสียง เขาหลับตาเพียงเสี้ยววินาที แล้วลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมกับประกายตาที่เปลี่ยนไป ร่างของเขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวใหญ่ หญิงรัสเซียถอยหลังจนหลังชนผนังเย็น เสียงกระดาษในมือเธอดังกรอบแกรบ หยดเหงื่อไหลลงข้างแก้มเธอ เธอรับรู้ถึงแรงสั่นจากพื้นห้องที่เขาเหยียบเข้ามา ทุกประสาทสัมผัสของเธอตึงเครียดเหมือนจะระเบิด ชายไทยเกื้อมมือสูงขึ้น นิ้วเกือบแตะไหล่ของเธอ กล้ามเนื้อแขนแข็งเหมือนหิน เงาของเขากลืนร่างเธอไปครึ่งหนึ่ง เสียงฝนภายนอกดังจนฟังเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ใหญ่ หญิงรัสเซียสูดลมหายใจลึก เธอรวบรวมแรงทั้งหมดในร่างกาย ดวงตาของเธอจ้องเขาไม่กระพริบ ริมฝีปากสั่นก่อนเปล่งเสียงออกมา เสียงนั้นต่ำลึกและก้องกังวานในห้องเล็กๆ อย่าแตะต้องฉัน เสียงของหญิงรัสเซียแข็งและเย็นจนแทบไม่มีอารมณ์ ดวงตาของเธอจ้องตรงไปที่ชายไทยเหมือนแสงมีด อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง เสียงฝนด้านนอกกลับดังยิ่งกว่าเดิม ชายไทยชะงักกลางอากาศ มือของเขาหยุดนิ่งเพียงไม่กี่เซนติเมตรจากไหล่เธอ ในดวงตาเกิดประกายลังเลและสับสน ลมหายใจของเขาแรงขึ้นแต่กลับดูเปราะบาง เขากัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงเบาๆ หญิงรัสเซียยกกระดาษขึ้นสูงเหนือศีรษะ กระดาษสั่นแรงเหมือนใบไม้ในพายุ เธอรู้สึกถึงเลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง เสียงหัวใจดังก้องเหมือนกลองเตือนภัย นิ้วมือเกร็งจนเส้นเลือดนูน ชายไทยก้มหน้าลงต่ำ เงาของเขาทอดยาวคร่อมพื้น เสียงหายใจแผ่วสั้นเหมือนกำลังจะหมดแรง เขาขยับถอยหลังหนึ่งก้าว สายตายังจับจ้องเธอไม่กระพริบ หญิงรัสเซียก้าวไปข้างหน้า ผิวเท้าเย็นจากพื้นพรมที่เปียกเหงื่อ เธอรู้สึกถึงแรงในร่างกลับคืน ดวงตาเธอคมกริบเหมือนมีดบางๆ ริมฝีปากสั่นแต่เปล่งเสียงดังขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้หมดแล้วว่าคุณซ่อนอะไร เสียงของเธอชัดเจนกว่าฟ้าร้อง คำพูดเหมือนแรงกระแทกที่ตีกลับไปยังเขา ในห้องเกิดความเงียบตึงเครียด ฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำลงไม่หยุด ชายไทยหันไปมองประตูเปิดค้าง แสงนอกห้องส่องเข้ามาขาวซีด เงาของเขาสั่นตามแรงลมที่พัดผ่าน มือเขาค่อยๆคลายออกจากกำหมัด นิ้วเรียวยาวสั่นเบาๆเหมือนคนที่กลัวจริงๆ หญิงรัสเซียได้ยินเสียงกลืนน้ำลายของเขา เสียงนั้นดังในห้องที่เงียบ เธอรู้สึกถึงความกลัวในดวงตาเขา รู้สึกถึงพลังของตัวเองที่เริ่มกลับมา และรู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างกำลังอยู่ในเส้นด้ายที่ตึงจนแทบขาด ชายไทยยืนแข็งอยู่ที่เดิม ดวงตาเบิกกว้างแต่ไร้คำพูด กล้ามเนื้อที่ไหล่กระตุกเหมือนคนกำลังสู้กับแรงบางอย่าง เสียงลมหายใจของเขาขาดห้วง เงาในห้องโยกไหวตามแรงลมจากหน้าต่าง หญิงรัสเซียขยับเข้าใกล้ ผิวของเธอเย็นจัดแต่สายตาแข็งแรง กระดาษในมือเธอยับยุยี่ หยดเหงื่อบนหน้าผากไหลลงสู่คาง เสียงหัวใจเต้นดังในอกเหมือนฆ้อง ชายไทยก้าวถอยหลังจนกระแทกกับกรอบประตู เสียงไม้ดังเบาๆเหมือนสัญญาณแตกหัก มือของเขาลูบผนังหาที่ยึด ในสายตาเขามีความสิ้นหวังและดุร้ายในเวลาเดียวกัน ริมฝีปากสั่นพึมพำบางอย่างแต่ไม่มีเสียง หญิงรัสเซียสูดลมหายใจลึก ลมเย็นจากหน้าต่างพัดผ่านเส้นผมของเธอ เธอรู้สึกถึงเลือดสูบฉีดทั่วร่าง เสียงฝนด้านนอกดังเป็นฉากหลัง ดวงตาของเธอไม่ละจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว ชายไทยยกมือขึ้นปิดหน้า เขาก้มตัวลงเล็กน้อย ลมหายใจแรงจนไหล่ยกขึ้นลงที เงาของเขากับเงาเธอซ้อนทับกันบนพื้นพรม สายฟ้าแลบอีกครั้งทำให้เงานั้นแตกวาบ หญิงรัสเซียพูดเสียงต่ำและหนัก ทุกอย่างจบแล้ว คำพูดนั้นกระแทกเข้าหูเขา ในดวงตาของเขาปรากฏแววตกใจลึกๆ เขาสะดุ้งเล็กน้อย เหมือนถูกตบโดยแรงที่มองไม่เห็น ชายไทยมองไปยังประตูเปิดค้าง แสงนอกห้องยังคงส่องเข้ามาเป็นแถบ มือเขาเลื่อนลงจากใบหน้าอย่างเชื่องช้า สายตาที่เคยแข็งกร้าวเปลี่ยนเป็นว่างเปล่า ริมฝีปากขยับเหมือนกำลังจะเอ่ยคำสารภาพ หญิงรัสเซียยืนนิ่งรอฟัง ทุกเสียงในห้องเงียบลงจนได้ยินเพียงฝน ลมหายใจของเธอช้าลงแต่ยังหนัก เธอกำกระดาษแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ แสงฟ้าผ่าทำให้เธอเห็นประกายบางอย่างในดวงตาเขา ชายไทยสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง ไหล่ของเขาสั่นแรง มือข้างหนึ่งยกขึ้นชี้ไปที่กระดาษในมือเธอ เสียงแรกที่ออกจากปากเป็นเสียงแผ่วเหมือนกระซิบ แต่แฝงด้วยสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างในห้องนี้ หญิงรัสเซียค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มความสูง สายตายังจับจ้องใต้เตียง เสียงฝนภายนอกเริ่มเบาลงกลายเป็นเสียงพรำ เธอสูดลมหายใจลึกจนหัวใจช้าลง มือกำกระดาษแน่นแล้วปล่อยให้ตกลงพื้น ชายไทยก้าวถอยหลัง ดวงตาเขาค่อยๆคลายความแข็งกร้าวไหล่ตกลงเหมือนแบกหินหนักมานานแล้ววางลง เสียงใต้เตียงค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเงาดำเหลือเพียงกลิ่นฝนและกลิ่นฝุ่นอับที่ลอยอ้อยอิง หญิงรัสเซียหันกลับมามองเขา ริมฝีปากเธอขยับช้าๆจบแล้ว คำพูดนั้นเบาแต่ชัดเจน เหมือนสะกดทุกอย่างให้หยุดนิ่ง เธอเดินไปเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามา ชายไทยยืนอยู่กลางห้อง เขาหลับตาลงแล้วหายใจยาว เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นสายบางๆ กลิ่นอากาศใหม่เข้ามาแทนกลิ่นอับ ราวกับห้องทั้งห้องได้ถอนหายใจพร้อมกัน หญิงรัสเซียก้าวออกจากห้องไปอย่างเงียบ ฝ่าเท้าของเธอแตะพื้นเบาๆ จนแทบไม่มีเสียง เธอไม่หันกลับมามองอีก เพียงทิ้งรอยความเย็นไว้ในอากาศ และปล่อยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ข้างหลัง ชายไทยยืนอยู่ลำพัง แสงจากโถงนอกห้องค่อยๆจางลง เขายกมือขึ้นแตะอกแล้วหลับตา เสียงลมหายใจของเขากลายเป็นเสียงเดียวในห้อง เงาสุดท้ายใต้เตียงค่อยๆสลายไปจนหมดสิ้น ห้องกลับสู่ความว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกเป็นม่านบางๆ กลิ่นอากาศเย็นเริ่มฟุ้งทั่ว และในความเงียบงันนั้น เรื่องราวระหว่างเขากับเธอก็ปิดฉากลงอย่างช้าๆ